มาแล้วจ้าลูกวัว 6 ชีวิต Anthurium Papillilaminum Hybrid 6 กระถางเริ่มที่กระถางที่ 5 นะครับสำหรับใครที่อยากจะสะสมแบ่งปันไป ตั้งไว้ที่บ้านที่สวนที่คอนโดสารพัดที่ตั้งนะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วอาจจะเห็นภาพไม่ชัดเจนนะครับวันนี้ขอถ่ายภาพรวม ชัดๆไปเลยนะครับ 6 กระถางเริ่มที่กระถางที่ 5 ใครเห็นแม่แล้วก็ต้องอยากได้ลูกนะครับ เผื่อมีคนอยากสนใจอยากสะสม พิจารณาดูตามหน้าต่างๆเลยนะครับ กระถางที่ 5 นี่ก็ ดูดีไม่เบานะครับ ใครมาก่อนได้ก่อนนะครับใครตัดสินใจอยู่ก็ ไปเลือกหาได้บน Shopee นะครับ ผมได้ วัด ขนาดความสูงความกว้างความยาวของใบเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็บน Shopee ก็มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วย วันนี้ก็เลยมาขายของกันเต็มๆเลยนะครับ ให้ดูชัดๆกระถางที่ 6 นะครับกระถางนี้ ผิวหน้าใบค่อนข้างเป็นลอนเป็นกล้ามเป็นซิกแพคนะครับผิวกำมะหยี่ นี่นะครับเส้นกระดูกใบ เป็นใยแมงมุมลายแมงมุมทีเดียวครับ ตัวนี้ คมเข้มดุดัน ไม่รู้จะเกรงใจใครหรือเปล่านะครับแต่ว่า เกรงใจทุกท่านที่อยากจะสะสม ดูกันนะครับกระถางที่ 6 Anthurium Papillilaminum Hybrid ครับไล่ดูไปตามทีละกระถางนะครับผมจะ พลิกไปให้ดูว่า ความเป็นกำมะหยี่ของแต่ละต้นนั้นเป็นอย่างไร นี่นะครับลองพิจารณาตามมุมตามแสงนะครับ กระถางที่ 6 นี่นะครับ มาถึงกระถางที่ 7 นะครับกระถางตัวนี้จะมี กระดูกลายหน้าออกขาวๆนิดนึงนะครับสว่างกว้างๆคาดว่าจะผสมกับคริสตัลลินัม คิดว่าน่าจะมีเชื้ออยู่นะครับ ก็ได้แม่ เป็น Papillilaminum Hybrid ตัวที่ผมมีอยู่นี่นะครับ ก็ถือว่า ตั้งหลัก ปักฐานได้ทีเดียวครับสำหรับคนที่อยากจะสะสมไปเลือก พิจารณาเอาหน้าที่ ตัวเองอยากได้ใครมาก่อนได้ก่อนครับ นะครับ นี่ก็ขายของกันชัดๆนะครับ ก็ถ่ายให้ดูให้ชมก็ตั้งใจถ่ายทำนะครับ สำหรับกระถางที่ 7 นี้นะครับ ก็ มีจำนวน 4-5 ใบมาถึงกระถางที่ 8 นะครับ กระถางนี้ก็ มีลายคริสตัลเช่นเดียวกัน เส้นอาจจะไม่กว้างเท่ากระถางที่ 7 นะครับแต่ว่ากระถางที่ 8 ก็ มีเส้นขาวๆ แต่เป็นเส้นเล็กกว่านะครับ นี่ พลิกใบให้ดูนะครับ ใครสนใจก็ตามเข้ามาชม ในคลิปนี้แล้วก็ไปตามต่อใน Shopee ที่มิสเตอร์กินตามการ์เด้น นี่สวนเราก็ ขยันถ่ายทำนะครับ เพราะว่าอยากให้ทุกคนเห็นความงามของต้นไม้นะครับที่ตั้งใจ เพาะพันธุ์มา นี่สำหรับกระถางที่ 8 ก็วัดระยะให้ชมนะครับ ความกว้างความยาวความสูงแล้วก็ จัดส่งใส่ใยสังเคราะห์ บนตะกร้าสวยงามนะครับกระถางที่ 9 ครับ นี่กระถางนี้ดูดีทีเดียวครับ ผิวหน้าใบเป็นลอนกำมะหยี่ มีก้ามซิกแพคเป็นคลื่นเลยนะครับ นี่กระดูกเส้นใยแมงมุมเล็กเรียวฟูฟ่องทีเดียวครับ สำหรับกระถางที่ 9 ใครมาก่อนได้ก่อนนะครับราคาก็เป็นไปตาม Shopee นะครับ ผมก็ค่อนข้างเสียค่าธรรมเนียม Shopee มากมาย คงได้ไม่ถึงนะครับ แต่ว่าก็ถือว่า ได้ตั้งเป็นร้านมีคลังอยู่ในนั้นนะครับ ใครอยากจะย้อนกลับมาดูพิจารณาหลายๆต้นหน่อยก็ไปลองดู วัดทุกต้นนะครับทุกใบ วัดให้ชมนะครับ แล้วก็จัดส่งด้วยความตั้งใจ ถ้าใครสนใจก็พิจารณารับไว้ดูแลได้นะครับมาถึงกระถางที่ 10 นะครับกระถางนี้ก็ มีเส้นลายเล็กทีเดียวครับเป็น น้องในล็อตสุดท้าย ที่จะนำเสนอนะครับตัวนี้เป็นกระถางที่ 10 Papillilaminum Hybrid เป็นแม่เดียวกันนะครับก็มี ใบขึ้นกำมะหยี่เช่นเดียวกันนะครับเป็นลอนๆคาดว่าใบถัดมาเนี่ยก็จะใบใหญ่กว่าเดิมแล้วก็สวยเหมือนต้นแม่ทีเดียว พิจารณานะครับถ้าใคร พลาดจากต้นก่อนหน้านี้อาจจะเหลือต้นนี้ก็ ลองมาเข้ามาชมนะครับผมก็จะ มีเวลาก็จะอัปเดตภาพเป็นระยะนะครับสำหรับ ต้นไม้ต่างๆที่เคยถ่ายทำเอาไว้ ก็ถือว่า ซื่อสัตย์กับลูกค้านะครับ